สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ก็จะไปไหนรู้ไหมคะ
แรง
แม่ก็อยู่ในห้องนี่แหละ
แรง
แล้วก็จะไปเอา
ไม่อยากออกว่ะ
รองเท้ารองเท้านะคะรองเท้าที่เรา
ยังไงมึงก็เล่นกับกูไม่ได้กูบอก
รองเท้าที่เราไปซ่อมไว้ใกล้ๆหอแล้วนี่แหละ น้องบอลสวัสดีครับ น้องบอล น้องบอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ก็จะให้น้องบอลอยู่ในห้อง แม่จะไปเอารองเท้า อ้าว ล็อกห้อง <laughs> ล็อกห้องแล้วมันเอากุญแจออก
มาแล้วมาแล้ว
ทุกคน ไปกันเลย ตอนแรกก็บอกว่า ให้ไปเอาสี่โมง สี่โมงไปเอาแล้ว สี่โมงเราก็ไปเอาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้นะคะทุกคนผมแม่ยังเปียกอยู่เลยแม่กำลังอาบน้ำเสร็จ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนั่นเอง จะเดินไปนะคะ ก็ค่อนข้างไกลอยู่นี่ ไม่ได้ไกลอะไรเลย ก็ถ้าตอนเย็นแบบนี้เราก็ไม่ค่อยได้ออกมา แล้วก็พักอยู่ที่นี่ ไม่รู้ว่าได้หรือยัง ตอนสี่โมงแรงไปเอา สี่โมงเย็นไปเอา เขาบอกว่า ยังทำไม่เสร็จเลยให้มาเอาหนึ่งทุ่มนะคะ ทุกคนเราก็จะไป ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งจะหนึ่งทุ่มแล้วแหละ ก็จะไป ทุกคนดูสาวๆสวยๆอยู่ข้างล่าง <laughs> ผมยังเปียกอยู่เลย แล้วก็เดินไป แล้วก็ แอบฟังคนอื่น <laughs> แอบฟังคนอื่นคุยกัน ซึ่งแม่จะไปก่อน นู่นใกล้ๆรถแดงนู่นนะคะ ที่เขาซ่อมรองเท้า มันก็ไม่ได้ไกลอะไรที่แม่นักหนาเราเนี่ย หอพักเราอยู่ตรงนี้เอง แล้วก็เดินไปนี่แหละ ค่อยๆเดินเอา เราจะไปถามนะคะว่า ถ่ายวิดีโอได้ไหม ว่าเขาจะให้เราถ่ายไหม หรือว่าให้เราใส่แมสก่อน เราไม่ได้ใส่แมส เราไม่ได้ใส่แมสนะคะทุกคน เราจะไปทางนู้นแล้วนะคะ ไม่ทำไมเหมือนมัน แสงไฟ <laughs> แสงไฟหรือแสงอะไรดี ได้หรือยังคะ
อ๋อเดี๋ยวก็ได้แล้วเพราะว่าเย็บไปละ
เย็บไปแล้ว
เดี๋ยวรอสักแป๊บนึง
ได
เหตุผลเดี๋ยว้ก็ขอเนี่ยให้ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นอย่าพลิกประเทศ
อ๋อ
หนีมา
<laughs> เดี๋ยวน้องนั่งรอนี่นะ
เดี๋ยว นั่งรอเนี่ยหาดมาละฮะ ลองถามว่าจะปิ๊กก็
อ๋อ
เออเนี่ยกำลังสูงอีกเนี่ย
ยังไม่ได้นะคะทุกคนนั่งนั่งรอก่อน
เดี๋ยวอีกนิดเดียวจะเสร็จละ
ทุกคน คราวนี้ก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเรียกว่าลูกค้าเขาเยอะ แล้วก็ได้มาแล้ว คนเรานี่ก็แปลกเหมือนกันนะคะทุกคนคือ เออ อันนี้ก็เดินมืดๆหน่อย ร้านอาหารอยู่ข้างหลังของคุณแม่นี่นะคะ ตอนกลางคืนก็จะเปิดเสียงดังหน่อย ก็คือตอนเพราะว่ามันใช้งานมันนานแล้วอะเนาะประมาณสี่ปีแล้วอะ แต่ก็ยังเสียดายอยู่เงี้ยเสียดายก็เลย ยางมัน ยางมันเสื่อม แล้วก็ไปใส่ยาง แล้วก็ คนที่เขาซ่อมรองเท้าเขาก็ทำให้อย่างดีเลยนะ ไปนั่ง เออ เขาก็ เล่าอะไรให้ฟังหลายอย่างเหมือนกัน ชีวิตคนเราเนี่ยก็เหมือน แต่ละคนนะคะทุกคน นี่ก็ได้มาแล้วสองคู่ เอาไปไว้ตั้งแต่วันจันทร์ วันจันทร์วันนี้วันพุธ วันพุธแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงแล้ว มาถึงหอพักของเราแล้ว มันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายหรอก ก็จะมืดๆแล้วนะคะทุกคนมันหนึ่งทุ่มแล้วอะ หนึ่งทุ่มแล้ว โอ้โห เด็กแบน ตะแลนเต้นเต้นตะแลนเต้นเต้น ซ่อมรองเท้าก็มันก็ไม่ได้ถูกนะคะทุกคน คู่ละห้าสิบบาท ได้รองเท้ามาแล้วไว้ใส่หน้าฝน เพราะว่ามันกันลื่นดี เออเออ เด็กชาย เด็กชายกำลังเล่นอยู่แน่ๆเลย เมื่อกี้เราล็อกห้องไปละ แต่เราลืมเอากุญแจไป เปิดให้หน่อยครับ ลืมเอากุญแจไป
โอ้ยไม่กระเหมากุญแจก็ได้
Thank you. Thank you you. แม่ไปนานไหม
โคตรนาน
พอดีว่ามี คนอื่นเขาต้องรีบอ่ะ เขาก็เลยต้องทำให้คนอื่นก่อนเพราะแม่ไม่รีบแม่ก็เลยไปนั่ง ไปนั่งรอเขา ว้ายมาถึงห้องแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่จะให้ดูนะคะ
เออสอนเลยนะ
อ๋อ ถือเอาก็ได้วะ
เออใช่ดาบทีนี้มันเป็นดาบสีแดงใช่ไหม
ไปไปมามา นี่นะคะทุกคน นี่มันก็สวยนะ คือเขาก็เย็บให้เรียบร้อยใส่กาวให้เรียบร้อยแล้ว
ดาบเนี่ย
นี่ สองคู่
เออใช่ปิยะดาบเนี่ย
คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า <laughs> เดินมานิดเดียวก็เหนื่อยมากแล้วว่าแสดงว่าแก่แล้วว่า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ